ามใส่ลายเย็นพี่น้องหาหอมได้พี่เด้อเมืองบางเวียงแขวงเวียงจันทน์เนาะสบายดีพี่น้องตอนนี้เฮาหอดผ้าหอมตอนเที่ยงมื้อนี้เฮาหอดผาหอมจะเก็บวิธรรมชาติของผาหอมพี่น้องเบิง่งเด้อธรรมาตสวยงามหลายพี่น้องอยู่าหอมของเมืองวังเวียงด้นี่เด ภูพานสูงสั้นอิลีพี่น้องภูพานสูงสั้นธรรมาติสร้างขึ้นล้วนๆพี่น้องเอ้ยอ้สวยงามอะไรเด้อผ้าห่มได้หน่เดอ้อที่เมืองวังวียงเดอ้อตอนสวยเมือน,นี้เราจะมาแบกบผ้าห่มเพื่อกินข่าวยูทานอาหารพี่น้องอู้อลังการงานสร้างพี่น้องสวยสดงดงาม สวยงามโอ้นำใสารเย็นพี่น้องโอ้ธรรมชาติสวยงามหลายอาลังการงานสางอีหลีพี่น้องเอ้ยเก็บวิวส,สวยงามงามไปฝากไปตอนพี่น้องเด้อ โทรถือใจละหลานได้หน่เด้อะคุณนะลอยตมำเต็มต่ำเต็มอยู่สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดบรรดาละหลานบรรดาละหลานมาเปลี่นอีกนคุณโอ้น้ำใสอีหลีเนาะโอ้เย็นสบายได้หนิไปไปบุ๊นไปบุ๊ก 我没事，没事，你先发给你。 ทางด้านในของผาห้อมาด้วยนี่เด้ขอข้าวมหารอาหารจะมีห้องน้ำไหลใสเย็นพี่นุอกจ้าถ <c oughs> ือใจบรรดาหลานๆได้นี่ อุดมสมบูรณ์พี่น้องพาหอมเด็ดพาหอมป้าภูพาป้าดงทุกด้านภูพาอันสูงสั้นอีรีพี่น้องป้าธรรมศาสตร์สางมาแต้มทาหอมเด็ดนะดินดำน้ำซุ้มหอมได้ปลูำำพกพักเคียวสะอุ่มอยู่เลยงามสวยงามมีพักมีดอกไม้ สวยงามสวยงามภาบวิวธรรมศาสตร์นั้นสวยงามที่พาหอมให้พี่น้องเบิรน์นทมีกนเด้อขอบใจขอบใจหลายๆที่ติดตามครับสมขอบใจหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ส,ส่องจัตุรลัสนแนลในเด็กน้องเด้อขอบใจหลายๆอีกตัวหนึ่งขอบใจบ๊ายบาย